นักท่องเที่ยวเขาเจ้ายืนรอลงเรือดินเนอร์เด้อท่านผู้ชมเด้อ เยอะมากๆเนี่ยโอ้โห เดอะโอปูเลนนี่สวยงามมากๆเลยนี่ท่านผู้ชม โอ้โห สุดยอดจริงๆ เขาบอกว่าถ่ายรูปได้ถ่ายรูปได้เด้อท่านผู้ชมเด้อ เขาเจ้าถ่ายรูปกันเต็มเลยใหญ่เลย บ๊ายบายบ๊ายบาย หันกลับมาเห็นเดินเป็นขบวนเลยท่านผู้ชม เดินเป็นขบวนใหญ่มากๆ เรือของเดอะโอปูเลนสวยงามมากๆท่านผู้ชม ไปเดี๋ยวก็จะพาดูความสวยความงาม เนี่ยสุดยอดมากๆสุดยอดจริงๆจะให้ดูไกลๆไปก่อนเด้อท่านผู้ชมเดิน
What?
สบายดีครับสบายดีครับเขยภูไทมาอีกแล้วเขยภูไทมาอีกแล้ว มื้อนี้เขยภูไทมาเบิ่ง เรือใหญ่เรืองามเรือสวยของไอคอนสยามเด้อโอปูเล่นเด้อท่านผู้ชมเด้อ เขยภูไทฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามคอมเมนต์ติชมได้เนาะ สวยงามมากๆเด้อโอปูเล่น ทางนี้ก็หันมาทางนี้ก็จะมี นักท่องเที่ยวเขาเจ้ายืนรอลงเรือดินเนอร์เด้อท่านผู้ชมเด้อ เยอะมากๆเนี่ยโอ้โห คนหนึ่งเคยไปได้มูลกล้องมาพนักงานอยู่หรืออยู่ท่าเรือหันหน้านี่เลยนะ เดอะโอปูเล่นนี่สวยงามมากๆเลยนี่ท่านผู้ชม โอ้โห สุดยอดจริงๆ โอ้โหเด่นมากๆเด่นจริงๆนะ โอ้โห เขาบอกว่าถ่ายรูปได้ถ่ายรูปได้เด้อท่านผู้ชมเลย นี่ก็คือพนักงานอยู่เรืออยู่ท่าเรือได้ตรงๆเลยแล้วก็ ที่ถ่ายรูปกันเต็มอยู่หนูโอ้โหยกมือบ่ายเลยท่านผู้ชม พระเจ้าถ่ายรูปกันเต็มเลยใหญ่เลยบ๊ายบายบ๊ายบาย โอ้โห สุดยอดมากๆสุดยอดจริงๆ โอ้โห ก็530คนได้ท่านผู้ชมเลย เยอะมากๆโอ้โห ให้ดูเต็มที่ไปเลยนะท่านผู้ชมเลย สุดยอดจริงๆ น้ำพุก็เปิดเดี๋ยวเขาได้ให้เบิ่งน้ำพุก่อน นี่เขาจะเปิดน้ำพุอยู่ไอคอนสยาม ทางนี้ก็จะเห็นแบบนี้ไม่บ่เด่นบันไดเนาะ 530 คนนี่ก็จะเยอะมากๆเด้อท่านผู้ชมเด้อ เขาจะมาเที่ยวไทย เยอะมากๆก็หลายอีหลีเนาะโอ้แถวยาวจริงๆสุดเรือสุดท่าเรือเลยท่านผู้ชมท่าที่สองนะ โอ้ ไม่ธรรมดาเที่ยวไทย เยอะจริงๆเด้อท่านผู้ชมเด้อ ตอนนี้เดินนะเด้อท่านผู้ชมเด้อนี่ ฝรั่งต่างชาติเดินเป็นขบวนแล้วเนี่ยเดินลงเรือดินเนอร์แล้วท่านผู้ชม โอ้ย ฝรั่งโยกย้ายแล้วโยกย้ายแล้วท่านผู้ชม เคยให้หันหลังให้อย่างหนึ่งนี่เนาะ หันกลับมาเห็นเดินเป็นขบวนเลยท่านผู้ชม เดินเป็นขบวนใหญ่มากๆ สุดยอดมากๆสุดยอดจริงๆ เดอะโอปูเล่นเนี่ยโห สวยงามมากๆเธอไทยชอบมากๆเลย สุดยอดจริงๆ จัดเป็นระเบียบเรียบร้อยค่อยๆเดินช้าๆไม่เร่งไม่รีบไม่ผลักไม่ดันกันเด้อท่านผู้ชมเด้อเขาเจ้าบอกว่าแบบนี้เนาะ
ขอขอบคุณที่รับชมการแสดงระบำสายน้ำ
น้ำพุ จบไปแล้ว
แล้วพบกับรอบถัดไปในเวลา 21 นาฬิกา ขอบคุณค่ะ It's our great pleasure to present the next show at 9 p.m.
เขาเจ้าเดินกันเยอะจริงๆ
Thank you. 感谢大家观看多媒体灯光摄影表演，
เดี๋ยวเคยจะพาไปดูทั้งเรือก่อนเนาะ
下次晚上9 点，谢谢。
<laughs> จะเข้าได้ไหมเนาะ ก็แถวยาวมากๆความยาวของแถวนี่ก็น่าจะได้50 เมตรได้เด้อท่านผู้ชมนะ530 คนนี่ก็จะเยอะมากๆ ตรงนี้ก็จะเป็นปลายเรือหัวเรือของเดอะโอปูเลนสวยงามมากๆท่านผู้ชม ไปเดี๋ยวก็จะพาดูความสวยความงาม เนี่ยสุดยอดมากๆสุดยอดจริงๆ ก็จะเห็นแบบนี้เด้อท่านผู้ชมเด้อนี่ เขาเจ้าเปลี่ยนใหม่แล้วทางขึ้นเรือให้ไปขึ้นทางท้ายเรือเด้อท่านผู้ชมเด้อ ก็จะเรือก็จะเดินวนไปทางท้ายเรือเมื่อก่อนขึ้นทางหัวเรือเนาะ วนทางหัวเรือ ตอนนี้ก็จะวนทางท้ายเรือเด้อท่านผู้ชมเด้อ เขยไทยก็รักษา ระยะห่างไว้ก่อน เพราะว่า เพื่อความปลอดภัยของนักท่องเที่ยวเขาเจ้าเนาะ นักท่องเที่ยวของ เรือดินเนอร์ของไอคอนสยามเนาะ ก็ บ่อยากเข้าใกล้บ่ได้ย่านเขาเจ้าว่าเอาเนาะ ก็ให้ดูไกลๆไปก่อนเด้อท่านผู้ชมเด้อ ค่อยๆยับเข้าไปก็ได้เนาะ ค่อยๆตูดเข้าไปเด้อท่านผู้ชมเด้อให้ดู สามชั้นเลยท่านผู้ชม คนพนักงานประจำเรือนี่ก็14คนเนาะ ก็จะเยอะมากๆนะท่านผู้ชมเนาะ สามชั้นเนาะก็จะเห็นฝรั่งต่างชาติขึ้นไปชมวิวแล้วนะ กลุ่มนี้ก็3คนเนาะ อันนี้ก็จะเห็นเยอะมากๆ เขาเจ้าก็ค่อยๆเดินทยอยเดินเนาะ ไม่เร่งไม่รีบไม่ผลักไม่ดันกันเด้อท่านผู้ชมเด้อก็มีหลายประเทศมากๆมาเที่ยวประเทศไทยนี่เนาะ ก็จะเยอะมากๆก็มาทุกมุมโลกเนาะมาทุกประเทศ ประเทศคิดว่าเนาะแต่ส่วนใหญ่จะบ่เห็นคน บ่ค่อยเห็นคนเวียดบ่เห็นคน พม่ากับกัมพูชาลาวยังคอยเห็นแหน่เนาะลาวก็ยังเห็นอยู่ มาเที่ยวเด้อท่านผู้ชมเด้อ ประเทศก็เคยเห็น 2-3 ครั้งแล้ว คนลาวมาเที่ยวเรือนี่เนอประเทศไทยเนาะ ว่างๆก็ไปเที่ยวประเทศไทยได้เด้อ นี่เขาเจ้าก็จะเดินกันเยอะมากๆจริงๆเยอะจริงๆท่านผู้ชม โอ้โห เดินช้าๆไม่เร่งไม่รีบไม่ผลักไม่ดัน เขาเจ้าลงเรือดินเนอร์แล้วเขาเจ้าก็ไปเที่ยววัดอรุณไปดูความสวยความงามของวัดอรุณเด้อท่านผู้ชมแต่บ่ได้ลงไปเนาะ ก็ดู ชมบรรยากาศอยู่เรือเนาะ แล้วก็สะพานพระราม 8ก็เป็นสกายวอล์กเนาะ ทัวร์ไทยแก๊งนี่ใหญ่มากๆนี่ ก็มีมือกล้อง2คนเลยท่านผู้ชมมาถ่ายเนาะ โอ้โห คือใช้โทรศัพท์ถ่ายเด้อท่านผู้ชมเลย ก็จะให้ดูบรรยากาศแบบนี้เนาะ สุดยอดมากๆมื้อนี้เคยใช้โอกาสดีโชคดีได้ขี่รถไฟฟ้า ใต้ดิน ความลึกก็40 เมตร 30 เมตร 50 เมตรได้ใครก็เดาเอาเนาะได้ยินเขาว่ากันแบบนั้นเนาะ ใครก็ไม่แน่นอนไม่แน่ใจเด้อท่านผู้ชมเด้อ ใครฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามคอมเมนต์ติชมได้คลิปนี้ใครจะขอลาจบชำนี้ก่อนพบกันคลิปหน้า ขอบคุณครับ